พามาเบิ่งตลาดงัวปทุมราชเพื่อนๆ เบิ่งดูนี่ แบบหลายเลยเด้อ เดี๋ยว เอา โอเค แบบหลาย มีแต่งัวงามๆเด้อเพื่อนๆ มีแต่โคมงามๆ โอ้ งาม งามงาม โอ้ มีแต่โคม มีแต่โคมงามๆ นี่ อันนี้เพิ่นน่าจะอันนั้นแล้วมั้ง ตลาดปทุมราชเด้อเพื่อนๆ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง อยากหา นี่ เออ งามแท้ๆ นี่ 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 งามงาม เดี๋ยวยายจ๋าจะพามาให้เบิ่ง งามงาม นี่ นี่ อันโคมนี่ก็งามงามเลย มีแต่งัวงาม นี่ ป้าโห นี่ นี่ เบิ่งดูนี่ เบิ่งดูนี่เพื่อนๆ อันนี้เพิ่นใส่เมาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้แฮงงาม คู่นี้แฮงงาม งามงาม งามหลาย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  ถือโอกาสเลยเพื่อนๆ นี่ งามค่ะ เพื่อนก็ เดี๋ยวยายจ๋าสิเล่ๆ ไปทางในๆ นำจักหน่อย โอ้ เออ โคมนี่ แบบงามเลยเพื่อนๆ ลูกน้อยๆ
มันจะอยู่เยอะ
เบิ่ง
ปทุมราชไอ้ยโสแล้ว
ตัวน่ะก็งามๆ
แม่ห้อยคนไปงัวแม่ลูก ลูกกับแม่ โคมบักใหญ่มาซื้อ 32,000 ฮ้องเท่าไหร่ ฮ้อง 40,000 บ่ ฮะ
ไงพ่อใหญ่มาเอาเงินดิพ่อใหญ่
โอ้ย เบิ่งผู้เพื่อน
ทีนี้เอิ้นแล้วมาเนี่ยน่ะ
เบิ่งผู้หลายหลายเด้อ โอ้
มันกินเก่าครับ
หลายคือเบิ่งหลาย
เรียนสงกรานต์สาหน้าไว้ถึงหน้าเรื่อง
ตลาดปทุมราชเด้อเพื่อนๆ นี่ โอ้ งามแต่แท้ คืองัวหญ้านี่ตัวนี้ นี่ คืองัวหญ้านี่ โอ้ งามงาม มีแต่ตัวงามๆ เพื่อนๆ โอ้ นี่ เบิ่งพวกงามงาม มีแต่ตัวงามงาม นี่นี่สีนี่เพื่อนๆสีนี่งามงาม ป้างัวหลายใช่เนาะ งามมีแต่งัวงาม นี่เด้อเพื่อนๆปทุมราช นายฮ้อยเพิ่นก็หลายแต่คนซื้อก็หลายคือกันพ่อค้าก็หลายคือกัน เดี๋ยวสิพามาเลาะ พามาเลาะ อืม คือของยาป้องแน่ งามมีแต่ตัวแม่ ส่วนมากเพิ่นขายเป็นโคมเลยเพื่อนๆโอ้ย อันนี้แม่สาวบ่ งามงาม งามงามพวก งาม ตัวนี้ก็งามงามอันนี้น่าสิเป็นงัวไทยเนาะเพื่อนๆงามค่ะ นี่ งาม ว้าสะอ่อน ผู้ใดอยากได้งัวมาปทุมราชเด้อเพื่อนๆตลาดงัว ตลาดงัวปทุมราช นี่ งามงาม หลาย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  หลายแล้วก็งาม นี่ หลายแล้วก็งาม งามงาม ป้าย่างไง ย่างหู้แต่แท้ผมโอ้โห โอ้ โห หู้แต่แท้ หู้แต่แท้ หู้หู้ อันนี้ก็งามเลยเพื่อน งามคักงามโอ้ โอ้ งาม งามหลายงัวหลาย งัวหลายงัวงามโอ้ โอ้ งาม นี่ งาม งามงาม นี่ งามงามงามโอ้ นี่ นี่ โอ้ งามงาม งาม งามเลยเพื่อนๆงามค่ะ ตัวนี้ ตัวน้อยๆแบบงามๆเลย ตลาดนัด ตลาดนัดงัวที่ปทุมราชเด้อเพื่อนๆ นี่ แต่ยังบ่เห็นแบบ โอ้ตัวน่ะงามแต่ใช่เพื่อนๆโอ้ ตัวผู้งามแต่ใช่โอ้ งามงาม เดี๋ยวจะจ๋าค่ะ เพิ่นก็เลาะว้านี่งามแท้ๆ งามงาม น่ะเอา มาดมกันนะฮู้เด้อเพื่อนๆฮู้แท้ๆ นี่ ตลาดนัดปทุมราชเด้อเพื่อนๆ นี่ งามงาม โอ้ พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็หลายๆป้า โอ้ตัวใดอันนั้นเพิ่นก็ดึงไว้จองไว้เด้อเพื่อนๆเพิ่นก็จองไว้เด้อโอ้ โอ้ งามงามเด้อ
มันสิลูกไอ้ได้กับลูก บ่
งาม งามคักงามหลายงาม งามงาม นี่ งามเพื่อนๆงาม งาม งัวงามคัก งัวงามคักเพื่อนๆงามงามแฮง นี่จะตัวโอ้ แม่ลูกอ่อนโอ้ย เออ นี่จะเพื่อนๆ งามหลายหลาย หลายหลายเพิ่นก็ตื่นเด้เพิ่นก็ตื่นเด้อ งอ เพิ่นก็ตื่นเด้อนะคะ งามงาม นะเห็นเบิ่งดูนี่ นี่ ในห้อยเจ้าของเพิ่นเด้อเพื่อนๆเจ้าของเพิ่น หลาย หลายหลาย อ้าว นี่นี่นี่ หลายหลาย เดี๋ยวสิ อย่าอ่านได้อย่าอ่านได้โอ้เพิ่นเห็นผักได้เพื่อนๆ เพิ่นเห็นผักตัวนี้งามคล้ายๆอันนั้นเลยเพื่อนๆคล้ายๆบามันเอ้ย คล้ายๆงัวชาโลเล่ตัวนี้เพื่อนๆคล้ายๆคล้ายๆ คล้ายๆชาโลเล่ เดี๋ยวนะคะเบิ่งหลาย เบิ่ง ใครมาหาซื้อก็หลายโอ้โหลูกก็นอนล่ะ หลายเพื่อนๆนี่ ตลาดนัดประทุมราช ตลาดนัดประทุมราชนะ งาม งัวกลางชาโลเล่บามันก็หลายแต่เพื่อนๆเห็น นี่ ประมาณว่าเร็วๆเร็วๆว้ายมันงาม มันงาม งาม งาม โอ้สีขาวนะงามแท้ๆ งัวขาวนะงามงามตัวแม่ น่ะ งามแท้ตัวขาวอ่ะตัวแม่ด้วย งามงามเพื่อนๆตัวแม่ หลายส่วนมากว่าแม่หลายนะคะ งาม งามอันนี้ก็งามเพื่อนๆนี่ เออ นี่ งามงาม งามแฮง นี่ ป้าแบบนี้มาหาเลือกซื้อเอาแบบนี้โลดอันนี้ตัวผู้เลยเพื่อนๆอันนี้ตัวผู้ ตัวนี้ตัวแม่ ชาโลเล่ก็มีเลยเพื่อนๆแต่ว่ามันเป็นคล้ายๆแบบผสมเนาะลูกซอสแบบนี้ เนี่ยจะคิดว่า ลูกซอส งาม งาม เพิ่นก็สุกลุกสุกลิกอยู่เด้อเพื่อนๆนะ ว้าว นี่ งามค่ะ ตัวขาวๆนี่งามๆเพื่อนๆเพิ่นน่าสิไปแล้วได้นี่
เจ้ได้จักตัวครับซื้อซอยได้จักตัว
เออ
เจ้าว่าแพงฮัลโหลเว้ย
โอ้ย
งาม
โอ้ย
หลายงาม ว้าว น่ะตัวน้อยๆเพิ่นก็อยู่กับแม่เพิ่นก็ งามคักว้า เออ คืองัวยะป่องเลยนี่ คืองัวยะป่องเลยเพื่อนๆนี่ เอาบ่แม่นงัวยะป่องบ่ <laughs> นี่เพื่อนๆ โอ้ นี่ พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็เยอะนะคะเพื่อนๆตัวแม่ ตัวนี้ก็งามเพื่อนๆงาม นี่ ตลาดงัว ตลาดงัวปทุมราช อ่า อืม อันนี้ก็ งามแท้ อุ้ย ตัวแม่เด้อเฮ้ย งามงามตัวแม่ ว้าแม่แม่ เอิ้นแม่แม่อยู่เพื่อนๆโอ้ คนเพิ่นก็มาหาซื้อล่ะเพื่อนๆ นี่ นี่ คนเพิ่นก็มาหาซื้อล่ะเพื่อนๆ ตลาดนัดประทุมราชวงศานะคะเพื่อนๆตลาดนัดประทุมราชวงศามื้อนี้วันหยังล่ะ วันนี้วันศุกร์บอกเพื่อนๆจะจำบ่แน่ใจได้ว่าเป็นวันหยังนะคะ แบบอู้ คิดเบิ่ง หลาย นี่ นี่ งาม งามงาม งามค่ะ ตัวนี้ก็งามตัวแม่นะคะเพื่อนๆ ตัวแม่เด้อนี่ค่ะงามงาม ส่วนมากเท่าที่จะสังเกตเบิ่งมาเป็นโคมมาเป็นแม่ลูกแบบนี้ค่ะนะเพื่อนๆมาเป็นโคมมาเป็นแม่ลูกนะคะ นี่ นี่ งาม อุ้ยจะมักสีขาวๆเด้อเพื่อนๆมักงัวขาวตัวนั้นงามงาม นี่ นี่ นี่เพื่อนๆหลายหลายหลาย มาเด้อมาเที่ยวประทุมราชวงศากับยายจ๋า ถ้ายายจ๋าว่าพี่ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะมื้อนี้บ่แน่ใจเป็นวันศุกร์หรือวันโอ้ย สะอ่อนมีแต่ตัวแม่โคมบักใหญ่บักใหญ่ นะ อันนี้ก็ตัวเมีย งามงาม งามคักเพื่อนๆงามอหลีอ่ะ เพิ่นก็ อันนั้นรู้สึกว่าเพิ่นไปส่งแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ นี่ นะ ใครใดได้ขายกระจูงเชือกไปเลยไปส่งนะคะเพื่อนๆนี่ ตลาด งัว งามนะคะเพื่อนๆงามหลาย นี่ งาม ฮะ งามหลาย มันมานเด้ออีหล่าเด้อ มันมานเด้อ โคมนี่ก็งามยายจ๋ามักสีนี่เพื่อนๆเพิ่นออกดำๆหรือเป็นเทาๆตัวแม่เด้เพิ่นมีโคมเพิ่นพร้อมเด้อันนี้ลูกเพิ่น อันนี้ห้า
ได้ทำก็แบบเขาว่าไงเมียนโค้งมัน
อันนี้ก็งาม เจอกันนะคะเพื่อนๆในหลายๆพื้นที่เพิ่นก็มีตลาดงัวคือกันนะคะเพื่อนๆ นี่ นะเพิ่นก็ได้ไปแล้วนะ <laughs> พอ ดื้อคักดื้อคัก งามอยู่เลย งามงาม สะอ่อนเลยเพื่อนๆซื้อผักแล้วก็อนุงัวพร้อม เออ งาม มักสีเพื่อนๆ งามนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่มาเที่ยวตลาดกับยายจ๋า ว้า งัวบักหำน้อยนะ คือใหญ่ <laughs> คืองามแท้ คนกับงัวคือคนละไซส์ เบิ่งดูเพื่อนๆ เบิ่งดูนี่ ว้า คนกับงัว เบิ่งเจ้าของเพิ่น ว้า คนกับงัวนะ อ้วนแท้ๆ นี่เป็นงัวผสมได้เด้อเพื่อนๆ นี่ เพราะว่าหุ่น ว้า ป้า ลูกเป็นตาแพงแท้ นี่ ค่ะ ขายเบิดแล้วเด้อเพิ่นว่า ว้าย อันนี้ยายจ๋าบ่จักราคาเด้อเพื่อนๆ แต่พามาชม พามาเที่ยวที่ตลาดนัดประทุมราชวงศานะคะเพื่อนๆ คลิปนี้สิค่อนข้างยาว ป้า งามงาม ลูกคืองามแท้ล่ะ งามงาม ตัวแม่สมด้วย อุ้ย อยากได้เด้เนาะลูก ตัวนี้นะเพื่อนๆ บักใหญ่ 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 เบิ่งขาดูเพื่อนๆ ผู้ขาตัน ขาใหญ่ อ้วนใหญ่ เพิ่นยังสิมีโครงใหญ่อยู่นะคะเพื่อนๆ นี่ นี่ ไปแล้วนะคะพอ หลายๆ พื้นที่เพิ่นก็มาคือกันนะคะเพื่อนๆ เพิ่นน่าจะมารวมกันอยู่ตรงนี้ อันนี้ตลาดนัดประทุมราชวงศานะคะเพื่อนๆ นี่ ค่อนข้างสิหลาย ค่อนข้างสิใหญ่นะคะเพื่อนๆ เพราะบ้านให้จะขึ้นอันนั้นรถเพิ่นหั้นนะ แบบนี้ <laughs> นี่ อันนี้เพิ่นไปส่งนะคะ รู้สึกว่าเจ๊อย่างเพิ่นซื้อเอาแล้วนะคะเพื่อนๆ เพิ่นไปส่ง อันนี้หลายหลาย หลาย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  ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่มาเยี่ยม มาให้กำลังใจยายจ๋านะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ที่นี่ตลาดนัดประทุมราชวงศานะคะเพื่อนๆ ตลาดนัดประทุมราชวงศานะคะ ว้า งามอ่ะ ยายจ๋ามักสีขาวๆ งาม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 